ลมที่จะไปเอาหนอนมาให้ข้าวหอม
ข้าวหอมชอบนอนเหรอลูก
ใช่ชอบหนอนเดี๋ยวเขาไปกินยาเขาก็จะกลายเป็นหนอน
ไหนข้าวหอมกินยาครั้งที่หนึ่ง
จะไปแล้ว
เอ้า คนสวย
ไม่
ข้าวหอมเป็นคนขี้เหร่เหรอ
อ้าวคนขี้เหร่ถ้างั้นอ่ะ ใช่คนขี้เหร่
ไปถ้าอยากสวยต้องกินยา
หนูจะเอาสีขาวก่อน
ทำกินเองเลย
ข้าวหอมอยากสวยหรืออยากขี้เหร่จ้ะลูก
เอือ
เร็วๆ
เอือ
ทำกินเองเลย
เดี๋ยวตดให้ดมเลยนะ
ไอ้เกเกตุด
เอาเร็วๆอ้าวกินแรงเลยนะเอาเร็ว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 
จะกินไม่กินถ้าไม่กินตดให้ดมนะ ตดอีกเรื่องไปเร็วๆ
เกือบเกือบ
อ่ะ อ่ะเร็วๆน้องเร็วๆเล่นแล้วเริ่มเล่นนานแล้ว
อย่า อ่ะ
คอยไปอยู่กับแม่ก่อน
ไม่ กินยาก่อน
กินยาอยู่กับ
กิน
ถ้างั้น
แม่
ยาเสร็จแล้วก็ค่อยไป
ให้กินสีม่วง
เอา
จะกินสีม่วงก่อนหรือกินสีขาวก่อน
เอาจะกินดีๆหรือว่าจะให้บังคับทีนี้ฮะอยากให้ใจดีหรืออยากให้ใจร้าย
น้องน้ำอ่ะไม่เอามาใกล้หนูอะ
นี่น้ำก็มีเนี่ยเอานั่งลงนั่งลง นั่งลงเอาโอ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นยังไม่กินอะไรเลยทำกินเองเลยเอาเก่งแล้วฉีบเองเลยจุ๊บเดียว
อย่านะ
จุ๊บเดียว
ห้อยคอไว้น้ำอ่ะ ทุกคนคะข้าวหอมมันเก่งมากเลยนะคะ อยู่แค่อนุบาลเองค่ะ
อ้าวน้องน้องน้อง
กินเก่งมาก ไม่ดื้อไม่ซนเลยนะคะเพื่อนๆ เอาข้าวหอมเป็นแบบอย่างได้เลยนะคะข้าวหอมอายุแค่นี้แต่รู้จักกินยาเองแล้วค่ะนะไม่เคยเห็นใครที่เก่งเท่าข้าวหอมมาก่อนเลยนะ
เอาเร็วเลย
ไหน ดูสิว่าน้องข้าวหอมจะกินยาภายในถึงสิบนาทีหรือเปล่า
ไม่หนูอยากอยู่กับแม่หนูกินจะกินยา
หนึ่ง
ไม่ไม่กินให้
หนูจะ
สอง
เสร็จก่อนเลย เดี๋ยวไปที่แม่ก็ไม่กินอีก
ไปก็
มาเลยมาเลย
งั้นก็จับกินเลย
คืออะไร
เอาเตี้ย
ไม่กินดีๆ
จะกิ
อาหอมเลย
ไปเร็วๆ
กลับไปนะ
ทำไมต้องชอบให้บังคับอ่ะแค่กินยาเอง
ไป เร็วๆ ไปกินยา
อยากให้ใจร้ายใช่ไหมหืมนั่งตรงนี้แหละจะลุกไปไหน ไม่ต้องลุกไปไหนเลย อย่าอย่า
สตอ
แสดงแล้ว เอา
กินในห้องน้ำได้ไหม
ไม่กินตรงนี้แหละ
ถ้าอ้วนทำไง
ไม่อ้วกแล้วอ้วกก็จะตีซ้ำเลย
ถ้าอ้วกนะ จะเอาอ้วกเนี่ยควยเข้าปากเหมือนเดิม
เออ เอา
เออ
เอาจะให้ใจร้ายใช่ไหมถ้าใจร้ายก็จะจัดการให้
ฮะ
เอาดี
ถ้าทำแบบนั้นมันจะอ้วก
เออเวะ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 
ๆจับหนอนดีกว่าไหมอ้วนจับหนอนมาให้กินดีกว่าไม่ต้องกินยากินหนอนแทน.